ลายคนอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่าสุดยอดอาหารที่จะช่วยทำให้เรามีหุ่นดีหรือปั้นหุ่นได้คือสิ่งนี้ครับ และสิ่งนี้ที่ผมหมายถึงก็คือผักนั่นเองครับ เพราะการที่เรากินผักนะครับคือสิ่งสำคัญเลยครับสำหรับคนปั้นหุ่นเพราะ 1. การที่เรากินผักเนี่ยจะช่วยทำให้เราคุมอาหารได้ง่ายครับเพราะว่าผักมีไฟเบอร์ที่สูงมากครับแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรากินผักในมื้ออาหารแต่ละมื้อเนี่ยจะทำให้โอ้โหการกินของเราจะอิ่มหนำสำราญดี โดยที่เราจะไม่ติดหิวจุกจิกและกินเยอะแยะระหว่างวันเลยนะครับดังนั้นก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เราคุมอาหารและกะสัดส่วนปริมาณอาหารทั้ง5หมู่ได้ง่ายอีกด้วยนะครับดังนั้นแต่ละมื้อแต่ละ day กรุณากินผักไว้ให้เยอะขึ้นนะครับกับ2เลยครับก็คือผักทำให้เราขับถ่ายดีมากด้วยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยที่มีพุงหรือว่ามีความตุ้ยออกมาอย่างเงี้ยครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณขับถ่ายไม่ดีครับแบบคุณกินเยอะแล้วมันก็มากองอยู่ตรงเนี้ยมันก็อุดตันอยู่ในลำไส้อย่างเงี้ยครับแต่พอคุณกินผักเข้าไปจะช่วยทำให้คุณย่อยสบายแล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายด้วยนะครับก็จะทำให้เรามีหุ่นดีได้ และข้อ 3 ข้อสุดท้ายครับก็คือวิตามินแร่ธาตุต่างๆจากผักช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีแข็งแรงภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานคือดีงามมากๆถ้าเรามีสุขภาพร่างกายดีโอ้โหเรื่องของการปั้นหุ่นก็จะง่ายทันทีเลยนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหป่วยบ่อยอะไรก็แบบโดนอะไรก็ป่วยโดนอะไรก็ป่วยอย่างเงี้ยไม่เอาถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็เป็นอุปสรรคสำคัญในการปั้นหุ่นเหมือนกันดังนั้นขอให้คุณกินผักเอาไว้ให้มากๆนะครับถ้ายังไงขอฝากคลิปนี้ไว้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยครับ